กิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข แผนส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรม โครงการสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีแห่เทียนพรรษา และถวายผ้าอาบน้ำฝน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง ได้จัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีแห่เทียนพรรษา และถวายผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในวันพฤหัสที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา โดยถวายเทียนพรรษาณวัดพิมพาวาสใต้ ตำบลพิมพา อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีของชาวพุทธ ให้มีความมั่นคงสืบไป เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้ครูอาจารย์ เจ้าหน้าที่ธุรการ นักเรียนนักศึกษา มีความสมัครสมานสามัคคี มีคุณธรรม มีความเสียสละ และมีน้ำใจ พร้อมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ภายใต้การดำเนินงานของงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา และองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง หรือ อวท
พรรษากันนะครับ ขอกราบเรียนเชิญว่าที่ร้อยโทสมภพ เพชรพระประเสริฐ รองผู้อำนวยการ วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเรียนเชิญครับ สมาทานศีลพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสังฆังนะมามิ อุกาสะอุกาสะอุกาสะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่หมู่ญาติทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ